ป๊าด บักงูบักแตงบักฟักบักแตง หน่อแรก หน่อแรกครับพี่น้องครับ โอ้ย พี่น้องครับ ชัวร์ นี่ นี่ โอ้ สองหน่อพี่น้อง งามๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ของบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน แล้วก็พี่ห้อยดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับ ห้อยดินถิ่นอีสาน สวัสดี FC ของบ่าวบอย สวัสดี FC จากทางบ้านของบ่าวบอยแดนดินอีสานด้วยครับ
มื้อนี้หลังจากเมื่อวานนี้มาหาเห็ดนะครับ ผมมาหาเห็ดเผิ้งทาม เรามาพ้อหน่อไม้อยู่ดงนี่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยชวนกันกับพี่ห้อยดินมา แล้วก็น้องเมฆน้องไอครับ ได้เสียม มื้อนี้เอาเสียมมาครับ
เสียมมาครับ
ยามมาใส่ครับผมพี่น้องครับ เสียมพร้อม
ครับ นี่ก็คือการมาหาหน่อไม้
คือตั้งใจมาหาหน่อไม้ครับผมมื้อนี้ครับ
ต้องมีเสียมนะครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์นะครับ ให้กำลังใจบ่าวบอยเด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณ FC ครับ ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณพี่ๆ น้าๆ นะครับ ที่ให้กำลังใจบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน แล้วก็พี่ห้อยดินถิ่นอีสานครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมื้อนี้มาลุ้นนำกันครับผม จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป๊าด บักงูบักแตงบักฟักบักแตง หน่อแรก หน่อแรกครับพี่น้องครับ โอ้ย พี่น้องครับ ชัวร์ นี่ เอาแค่เต็มยามคือเก่าเหรอครับผม มื้อนี้ได้หน่อหนึ่งเหรอครับผม นี่หน่อหนึ่งครับ อีกหนึ่งหน่อ นี่ โอ้ สองหน่อพี่น้อง งามๆ ครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสิสับใส่ยามใส่ยามไว้แล้วนี่สิจังสิเอาไปคอนนะครับ เอาไปคอนอีกเทื่อหนึ่งครับ โอ้ย พี่น้องครับ กอที่สองครับ กอที่สองครับผมพี่น้อง กอที่สอง กอที่สอง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ สับเลยจ้า พุ่นแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> ตัวที่สองครับ ได้มาแล้ว คันมีหน่อไม้ เอาบ่โดนครับผมพี่น้อง ข้าวเดียวก็ได้ออกเมือครับ อึบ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  ชัวร์ๆ นะครับ หน่อใหญ่ๆ งามๆ นะ เอาไปปานครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้ไวเด้ครับผมพี่น้อง ครับผม บ่าวบอยสิพาย่างเข้ากอหน่อไม้ครับ อึบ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  โอ้ย พี่น้อง หน่อไม้ อุ้ย หน่อไม้พี่น้องเอ้ย นะครับ บ่แม่นน้อยๆ ครับผมพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง อันที่สองครับ อันที่สามครับ โอ้ สามหน่อครับผม นะครับ อีกหนึ่งหน่อครับ หน่ออวบครับผม หน่อนี่ อุ๊ย ครับพี่น้อง หน่อใหญ่อยู่ครับผมพี่น้องครับ ครับผม นี่แหละครับ หน่องามอยู่ครับผมพี่น้อง นะครับผม นี่ก็บอยสิเอาสองหน่อนี่ครับผม สามหน่อครับผมพี่น้อง สามอันเลยครับ อันแรกครับ อันแรกครับ อันที่สองครับ ไหนล่ะอันที่สาม เดี๋ยวนะพี่น้อง โอ้ย สามหน่อครับผมพี่น้อง นะครับ บ่าวบอยไปพ้อหน่อกำลังขึ้นเหี่ยวงามๆ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวบอยสิลงไปเอาครับ ตามมาครับผม หน่อขึ้นเหี่ยว เวลาเฮ็ดหน่อไม้ หน่อไม้เคี่ยน หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้ม <laughs> หลายชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้งามนำนะครับผม เทิงเอาไปเผานำครับ เอาไปเผาเฮ็ดหน่อไม้ หน่อไม้เผา หน่อไม้เคี่ยน เอาไว้ถ้าซุปครับผมพี่น้อง จุดประสงค์ที่เอาหน่อสูงนะครับผม เพราะว่าหน่อต่ำๆ หน่อที่เพิ่นเกิดนำดินนะครับ ก็สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ใส่กระปุกนะครับผม แต่ว่าหน่อเพิ่นขึ้นสูงๆ หน่อเหี่ยวนะครับ ส่วนมากเพิ่นสิเอาไปเผาครับ เผาไว้เคี่ยน เผาไว้ถ้าซุปครับผม บ่าวบอยได้มาหลายหน่ออยู่ครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งนำกันครับผมพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้ แบบนี้เอาไปเผาครับผม เผาเคี่ยนได้ หน่อไม้เคี่ยนหลายหลายเลยครับผมพี่น้อง อีกหน่อหนึ่งให้งามครับผมพี่น้อง เบิ่งครับ หน่อไม้ขึ้นห่างกอเลยพี่น้อง หน่อแบบใหญ่เลยพี่น้อง แบบอวบเลยครับ โอ้ ครับผมพี่น้องครับ นะครับ อีกหน่อหนึ่งครับผมพี่น้อง เห็นแต่ปลายครับ เดี๋ยวว่าบอยสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ หน่อนี่บ่ใหญ่ปานใดครับผมพี่น้อง หน่อใหญ่เพิ่นพาพี่น้องเพิ่นพากันเอาไปหมดแล้วครับ โอ้ ว่าบ่ใหญ่ก็ใหญ่อยู่ครับผม นะครับ บ่เห็นบ่นั่งบ่ถนัดครับ บ่าวบอยโฉกเอาแล้วนี่ครับ อันนี้ก็นองามอยู่ครับผมนี่ ลักษณะนี่งามแท้ครับ โอ้ยพี่น้องเสียมเปิ้น เสียมเปิ้น เหลือใจเด้อว่ะ ขอบคุณนะครับ แต่ก็พอดีแล้วครับผมพี่น้องสั้นก็ได้ นี่นอนนั่งดินครับผม อยู่น้ำทรายอยู่น้ำหินเส้น เพิ่นสินองามอยู่ครับ ขุดลงไปเลย ขุดแล้วก็ถมไว้ให้เพิ่นคือเก่าแล้วครับผม บ่ถนัดพี่น้อง อ้าวได้แล้วพี่น้อง นะครับ อยู่ในหลายเกือบบ่เห็นพี่น้อง อืด สมัยใหญ่คักแน่ที่พี่น้อง นั่นได้แล้วครับ อุ้ย ปาด พี่น้องครับ บ่แม่นธรรมดาครับผมพี่น้อง หน่อใหญ่แห้งครับ ว่าแม่นหน่อไม้กิมซุ่งครับผมพี่น้องหน่อแบบใหญ่เลยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ โอ้ย ร้อนอีกแล้วพี่น้อง นี่ เป็นจังใด <laughs> นะครับ อุ้ยแบบใหญ่ครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยหา หน่อไม้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ได้จนหล่นยามเลยครับผมพี่น้องนะครับ นี่จะหน่อใหญ่ๆงามๆแดงจึงครึงอยู่ครับผมพี่น้อง มาบ่เสียเที่ยวเลยครับผม เห็นไว้เมื่อวานนี่พี่น้องบ่ทันได้เข้ามาครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสีคอน ขอโตคอนก่อนครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับ มาครับผมพี่น้องครับ คอนมาหน่อไม้น้ำบ่าวบอยครับ
เอาไปเพิ่นหนักครับผมคอนออกไปน้ำครับผม ตัดไปออกเพราะเพิ่นบ่แท่งถุงปุ๋ยถุงยามห่อ โอ้ยนอนนี่แบบอ่อนนะพี่น้องเอ้ย นะครับ แม่นไอ้เมฆกับไอ้พ่อหรอบ่ บ่มาบ่ขึ้นมาเทิงๆเลย หาแต่ข้างล่างกับบ่อึด อันเอาที่พกแมสมานำนี่ บ่แม่นว่าเขาดูกับป้าก็เอาแมสมาบ่แม่นซั่นเด้พี่น้องครับเพราะว่าบางเทื่อก็ได้เข้าไปร้านค้าร้านหยังบางเทื่อก็ คนหลายนะครับผมเฮาก็ป้องกันเจ้าของนำนะครับ ติดตัวไว้นะครับผมพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาที่หลังเพิ่นมาเห็นค้อนแรงที่เพิ่นก็สิปล่อยอยู่ดอกครับผมพี่น้องครับ บ่แม่นปล่อยเพิ่นปล่อยเอาเพิ่นมาเอาค้อนเพิ่นจังซี่พี่น้อง ค้อนออกแล้วก็มาสิได้เครื่องงามบ่พี่น้อง ไป ให้ออกให้ออกได้บ่แม่นน้อยๆนะครับผม เพิ่นสิเอาไปก็สิแก้ปวด ฮะ เอาเมื่อวานนี้เขาก็บ่เห็น ดอกใหญ่ไป เอา ที่มาดินพอเห็นตรงข้ามมาสั่งครับ เมื่อวานนี้ก็มาหาอยู่ครับผมวันนี้ก็มาหาหม้องนี้นะครับแต่บ่เห็นมันก็ง่ายไปนำคือว่านะครับผม บ่ค่อยออกได้พี่น้องค่อยออกแล้วแล้วครับนี่ครับ ไปเผาครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนี่ครับ ครับผมพี่น้องครับ โอ้ หน่อแบบใหญ่แบบอ้วนเลยพี่น้อง นะครับ หน่อยางงามครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับหลังจากที่ บ่าวบอยนะครับ หยุดไว้คราวหนึ่งพักไว้คราวหนึ่งนะครับกะ เข้าไปหม่นเอา หน่อไม้นะครับผมพี่น้อง ได้หน่อไม้หลายอยู่ครับอันนี้ก็ยามใกล้สิเต็มแล้วครับผม ห่อนแห้งพี่น้อง นี่ ห่อนแห้งครับผมพี่น้องครับ พักคนสองเทือเต็มยามอัญญะพี่น้องผม นี่ตัวนอใหญ่ๆครับ ฝานหน่อไม้ได้หลายเลยล่ะครับผม อันนี้เพิ่นเป็นกระดานเป็น บ่ค่อยอันนี้ปานใดครับตัวนี้
ได้อยู่ครับฝานหน่อไม้ส้มครับ เราเหี่ยวๆแบบนี้นะครับบ่าวบอยเอาไปให้แม่เพิ่นเผาเทียมครับ เต็มอ่ะเนี่ย คนเอาใหม่อยู่แป๊บนึง เราก็มีหมองที่ไข่แล้วพี่น้องเอ้ยบาน แค่นี้ครับผมกินหมดแล้วพี่น้อง
<laughs> ไปบ่ไหว สับออกอีกก่อน <laughs> สับออกอีกก่อนพี่น้อง จะละบองงามครับ โอ้ยเต็มแล้วพี่น้อง คือสิเอาไปไว้ คือสิเอาไปได้ละพี่น้อง แต่ว่าผมเมื่อยเด้อพี่น้องมาหาอยากหากินก็ได้ กลับไปนี่ก็ต้องไปเฮ็ดไปปอกไปเคี่ยนให้มันแล้ว พอแล้วก็ เวียกน้ำให้น้ำหน้าอีกครับผมพี่น้องอยากน้ำงัวน้ำข้วยอีกครับ <laughs> ปันเพิ่นมีหลายเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง <laughs> งัวตัวเดียว งัวตัวเดียวกับว่าแม่นงัว งามดอกครับผมพี่น้องงัว <laughs> อีเหียนหน่อยพี่น้องอีเหียนหน่อย อึ๊บ อึ๊บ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  พอสิ ออกไปหารถก่อนครับบ่ทันได้หอดอยู่ครับพี่น้องมีแต่ว่าสิไปหารถบ่ทันได้หอดรถอยู่ ได้ยามบักใหญ่หนึงครับผมพี่น้อง สุดยอดสุดยอดมีแต่น้องงามๆพี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับ อันนี้ของบ่าวไอ้แล้วก็น้องเมฆครับน้องใหม่พี่น้อง นะครับ คุณครับของบ่าวบอยกับพี่ห้อยดินครับ <laughs>
บ่าวบอย
คุณนะครับพี่น้อง
บ่าวบอยบ่าวดิน บ่าวโจบ่นี่
บ่าวโจบ่ได้ไปหาครับบ่าวโจไปเฮ็ดงานแต่ว่าก็นำกันคือเก่าล่ะครับผมพี่น้อง ผมเป็นการตลาดครับตั้งผุน <laughs> คุณนะครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดครับผม ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวบอยในดินที่อีสานแล้วก็พี่เฮาดินที่อีสานเด้อครับผมพี่น้องครับ นะครับผมมันนี่ก็สิ พากัน นั่งปอกแล้วครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจ มาบอยดินบ่าวบอยเดนที่อีสานแล้วก็พี่เฮาดินที่อีสานครับ เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับผมพี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับผมสวัสดีครับคุณยายท่องเตรียมพร้อมแล้วครับผม สวัสดีพี่น้องเน่
สวัสดีจ้า
คุณนะ
หาหน่อไม้มาจัดการปอก
คุณยายทอง
จัดการปอกเลย
มื้อนี้เขาบ่ให้ไปมื้อนี้เขาบ่ให้ไปนำ